เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้อง เหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเอง
ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ค่ะหลายคนที่ได้ยินข่าวนะคะรู้สึกเสียดายคุณผู้ชมค่ะนายณภัทรเนี่ยออกมาตอบสาเหตุแล้วนะคะว่าทำไมถึงเลิกกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไม่ใช่เลิกคุณผู้ชมค่ะถอยสถานะดีกว่าลดสถานะเหลือเป็นเพื่อนกันเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจนะคะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะตัวเองค่ะเรียกว่าอย่างที่บอกเลยค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายนะคะแฟนคลับเนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะเพราะว่านายณภัทรเนี่ยออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์หลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่านายใบเฟิร์นเลิกกันหรือเปล่าล่าสุดนะคะนายณภัทรเองเนี่ยก็ออกมาพูดแล้วบอกว่าสถานะเนี่ยกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเหลือแต่ความหวังดีให้กันคือไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรกันเลยนะคะนายณภัทรเนี่ยบอกว่าอยากจะขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังจากปากนายดีกว่าที่ผ่านมาหลายคนได้รับผลกระทบทั้งครอบครัวของตัวเองด้วยแล้วก็ครอบครัวของใบเฟิร์นด้วยที่เวลามีข่าวเนี่ยมันก็ตีออกไปต่างๆนานาจึงอยากจะออกมาชี้แจงในครั้งนี้ว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองและใบเฟิร์นได้มีการทำความเข้าใจรวมถึงทบทวนกันถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วเราไม่ได้มีการโกรธหรือเกลียดอะไรกันมีแต่ความหวังดีมอบให้กันหลังจากที่ถอยสถานะกลับมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ค่ะและสาเหตุล่ะเป็นอย่างที่ข่าวลือเขาบอกหรือเปล่านะคะคือหลักๆเนี่ยเรามีงานแล้วก็มีหน้าที่ต้องทำนะคะที่มีข่าวออกไปเนี่ยหลายคนก็จะมุ่งไปที่แม่นายบอกว่าแต่ทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องของการบริหารจัดการของตัวผมเองอันนี้ไม่ต้องโทษใครเลยผม balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองครอบครัวผมเนี่ยก็เหมือนครอบครัวปกติทั่วไปนี่แหละที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวซึ่งมันเป็นเรื่องปกติบางอย่างแก้ได้บางอย่างแก้ไม่ได้ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ไม่กระทบกับครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างดีกว่าแล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีเรื่องของมือที่3อย่างแน่นอนค่ะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่คบกันมันมีแต่ช่วงเวลาที่มีความสุขทุกอย่างมันดีมากพร้อมกับบอกด้วยว่ารักใบเฟิร์นมากใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่ผมรักมากๆนะคะใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงน่ารักแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับทั้งนายแล้วก็ใบเฟิร์นด้วยจริงๆค่ะ
สาเหตุหลักๆที่ทำให้ตัดสินใจแบบนี้เกิดจากอะไร
ครับ <coughs> คืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากเนาะที่หลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้อง เหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครที่ต้อง
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ